สวัสดีครับผมธนูทนายความสำนักงานกฎหมายธนูคลิปนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด ผมจะพูดในเรื่องของคดีขายฝาก พบเห็นได้มาก อาจจะเรียกว่าเป็นช่องทางหลักของนายทุน เพราะว่ารับซื้อฝากได้ในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด ต่ำกว่าราคาประเมิน และยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นโชค ได้กรรมสิทธิ์แบบสมบูรณ์โดยเด็ดขาด แต่ก็มีนายทุนบางคนอาจจะใช้ช่องทางหรือกฎหมายนี้ในการทำมาหากินอย่างไม่สุจริต จึงเป็นเหตุผลให้มีการตราผมจะขึ้นข้อกฎหมายให้ไว้บนหน้าจอนี้ฮะ เป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และข้อกฎหมายดังกล่าว มีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คลิปวิดีโอนี้เนื้อหามาจาก Facebook Fanpage สำนักงานกฎหมายธนู ผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนี้นะครับ ผมโพสต์ไว้เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในหัวข้อคำถามที่ว่า ทำสัญญาขายฝากที่สูงกว่าราคาที่แท้จริง ดอกเบี้ยเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตกเป็นโมฆะไหม อธิบายข้อกฎหมายครับ การขายฝากที่ดินเป็นสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ชนิดหนึ่งที่ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่ดินนั่นแหละฮะ มิฉะนั้นจะตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยห้าสิบหก วรรคหนึ่ง ประเด็นแรก ดอกเบี้ยที่เกินอัตราร้อยละ สิบห้า ต่อปีนั้น ถือ เป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรม เพราะกฎหมายกำหนดให้ผู้รับซื้อฝากมีสิทธิ์เรียกได้เพียงไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ้างอิงตาม พระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ มาตรา สี่ วงเล็บ หก นะครับ และยังต้องห้ามตามที่ผมขึ้นให้ไว้บนหน้าจอนี้ฮะ เป็นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เฉพาะวงเล็บ สอง นะครับ ที่บัญญัติว่าถ้าปรากฏในเวลาไถ่ว่าสินไถ่หรือราคาขายฝากที่กำหนดไว้สูงกว่าราคาขายฝากที่แท้จริงเกินอัตราร้อยละ สิบห้า ต่อปี ให้ไถ่ได้ตามราคาขายฝากที่แท้จริง รวมประโยชน์ตอบแทนร้อยละ สิบห้า ต่อปี ประเด็นต่อมาครับ สินไถ่ กำหนดไว้สูงกว่าราคาขายฝาก ที่แท้จริง ได้แต่เมื่อคำนวณรวมดอกเบี้ยแล้วจะต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฉะนั้นผู้ขายฝากจึงมีสิทธิ์ไถ่ถอนได้ตามราคาขายฝากที่แท้จริง รวมผลประโยชน์ตอบแทน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทั้งสองประเด็นนะฮะพอสรุปได้ว่าสัญญาขายฝากไม่ตกเป็นโมฆะเพียงแต่ ปรับลดดอกเบี้ยลงเท่านั้นเองอ้างอิง ผมจะขึ้นให้ไว้บนหน้าจอนี้ฮะเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสองหกห้าทับสองห้าห้าเก้า เฉพาะวรรคสองนะครับ เอ่อเขียนว่าศาลวินิจฉัยว่ามารดาโจทก์ผู้ขายฝากและจำเลยผู้รับซื้อตกลงคิดดอกเบี้ยเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทกรณีจึงเป็นการกำหนดราคาสินไถ่หรือราคาขายฝากสูงกว่าราคาขายฝากที่แท้จริงในอัตราร้อยละ สิบแปด ต่อปีเมื่อราคาสินไถ่ หรือราคาขายฝากที่กำหนดไว้สูงกว่าราคาขายฝากที่ ที่เกินอัตราร้อยละ สิบห้า ต่อปีจึงต้องห้ามตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า วรรคสอง ซึ่งกำหนดให้ไถ่ได้ตามราคาขายฝากที่แท้จริงรวมประโยชน์ตอบแทนร้อยละ สิบห้า ต่อปี นะครับโอเคฮะเป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลฎีกาดังกล่าวประเด็นสุดท้ายครับคือ สัญญาขายฝากที่ทำกันไว้ที่สำนักงานที่ดินถือเป็นเอกสารที่น่าเชื่อถือ ผู้ขายฝากหรือจำเลยเนี่ยสามารถสืบหักล้าง ข้อความในเอกสารได้ไหม คำตอบนะครับเดิมเนี่ยผู้ขายฝากจะนำพยานบุคคลมาสืบ เพื่อหาราคาที่แท้จริงเนี่ยหักล้าง แก้ไขข้อความ ในเอกสารอ่าผมจะขึ้นให้ไว้บนหน้าจอนะเป็นตัวอย่างของหนังสือสัญญาขายฝากที่ดินตัวนี้แหละครับ จำเลยหรือผู้ขายฝากเนี่ยไม่สามารถนำสืบหักล้างแก้ไขข้อความดังกล่าวได้อ้างอิงตาม ประมวล วิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา เก้าสิบสี่ และอ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดพันห้าร้อยสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับแต่ แต่ไม่ได้นะแต่เนื่องจาก นับตั้งแต่ตัว เนี่ยครับพระราชบัญญัติคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลใช้บังคับนะครับก็ได้กำหนดให้คดีหรือข้อพิพาทเกี่ยวกับการขายฝากเนี่ยถือเป็นคดีผู้บริโภคโดยผู้ขายฝากถือเป็นผู้บริโภค ซึ่งในคดีของผู้บริโภคนั้น ประมวล วิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา เก้าสิบสี่ จะไม่นำมาใช้ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณา คดีผู้บริโภค สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สิบ วรรค สาม และมาตรา สิบเอ็ด โอ้โห งงฮะ <laughs> งง มาตราไหนกฎหมายไหนฮะสรุปคืออ่า ปัจจุบันนะฮะเป็นคดีผู้บริโภค ในฐานะของผู้บริโภคเนี่ย สามารถนำสืบหักล้างข้อความดังกล่าวได้ เช่นผมจะยกตัวอย่างนะครับ สัญญาตัวเนี้ย เขียนไว้ว่า ขายฝากจำนวน หนึ่งล้านสองแสนบาท แต่ให้เงินกันจริงเพียง หนึ่งล้านบาท ซึ่งในวงการจะเรียกว่าเงินปากถุงเงินกินเปล่า อะไรประมาณนี้มันมีอยู่ <laughs> มันมีอยู่นะครับ ตัวของผู้ขายไอ้ผู้ขายฝากเนี่ยก็สามารถนำสืบหักล้างได้ว่าข้อความในสัญญา ขายฝากดังกล่าวนี้ไม่ตรงกับความเป็นจริง เนื่องจากมันมีการหักเงินบางส่วนไป และไม่ได้รับเงินเต็มตามที่ระบุไว้ในหนังสือสัญญาขายฝากนะครับโอเคฮะ น่าจะตอบคำถามได้ในประเด็นนี้ได้ครบถ้วนนะครับ ท่านใดที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม และมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ